สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Tap Ninja เป็นเกมของมือถือนะครับผมแล้วก็มีให้โหลดใน Steam เพื่อเล่นใน PC ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถล็อกอินเพื่อสลับระหว่างเล่น PC กับโทรศัพท์โดยที่ ID มันเชื่อมต่อกันด้วยนะครับผมโอเค จุดเด่นของเกมนี้ก็คือเกมที่สามารถวัดความเบื่อของน้องๆได้เลยนะครับผมว่าคนที่เบื่อง่ายหรือว่าเล่นชิวๆสำหรับพี่เป็นคนที่เบื่อไม่ง่ายนะครับผมเพราะว่าพี่เล่นมา เกือบจะ 2 สัปดาห์แล้วสำหรับเกมนี้ครับผมโอเคมันก็จะมี quest ประจำวัน มีเก็บหิ่งห้อยเป็น name เดี๋ยวพี่จะพูดถึงจุดสำคัญของเกมนี้เลยนะครับผม เป็นจุดสำคัญก็คือจัดการศัตรูที่เข้ามาเก็บเหรียญและก็รับทอง เพื่อนำไปอัปเกรดหมู่บ้านครับผมอัปเกรดหมู่บ้านก็จะเป็นทางนี้เลย ให้เราเก็บเหรียญนี่ครับผมเราก็จะมาอัปเกรด skill พวกนี้นี่ครับอัปเกรดหมู่บ้านเพื่อเราจะได้รับตังค์มากขึ้นนะครับผมที่มุมขวาเห็นไหมจะมีตังค์มี skill พัฒนาเพื่อให้พลังของคุณเพิ่มมากขึ้นครับผม skill การตีก็จะได้รับ skill หลอด skill สีม่วงเห็นไหมครับมุมขวาบนตรงนี้เลยนี่นี่นี่มันจะได้รับ skill ตรงนี้ครับผมโอเค มันจะเป็นแต้มสะสมนะครับ เราต้องกดรีเพื่อจะทำให้มันสามารถได้รับ skill แล้วก็มาอัปเกรดขั้นได้นะครับผม เกมนี้เป็นชิวๆครับ มันก็จะวิ่งแล้วก็ตีไปเรื่อยๆ ให้เราเก็บเงินเพื่อมาอัปเกรดหมู่บ้าน เกมนี้มีภาษาไทย และก็มีตัวละครให้เลือกมากมาย มี quest ด้วยครับผม มี quest ให้เราเล่น อันนี้ก็จะเป็น quest ประจำวันเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยที่พี่อัดคลิป เพราะว่าเมื่อวานพี่เล่นแล้วมันไม่มี มันก็จะมีทุกวันก็มารับกุญแจแล้วก็รับเหรียญอัมพันธ์นะครับผม มันเรียกว่าเหรียญอัมพันธ์ก็สามารถใช้มาในการตะลุยด่านตรงนี้ครับผม เป็น dungeon นี่ครับ ให้เราปลดล็อกไปเรื่อยๆ นี่ปลดล็อกแล้วเราก็จะได้ดาวมา โอเคนี่ครับมาอัปเกรด skill อีกทีนึง มันจะปลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้เปิดต้องใช้ 57 ดาว โอเค มีตัวละครให้เลือกนี่ครับผม อันนี้ก็ถ้าเราผ่านด่านไปมันก็จะปลดล็อกครับผม เก็บเหรียญอัมพันธ์เพื่อซื้อตัวละครก็ได้นะครับผม อันนี้จะเป็นด่านที่เราเล่นแล้วก็ทำให้ได้ 3 ดาวทุกอัน มันค่อนข้างใช้เวลานะครับผมวันเดียว วันเดียวไม่สามารถทำภารกิจผ่านไปได้ คือต้องเป็นเกมที่ทดสอบความเบื่อจริงๆ ว่าน้องๆชอบสายชิลหรือเปล่า แต่ถ้าเราออกเกมไปเกมก็ยังอัตโนมัตินะครับผม มันก็จะฟาร์มเหรียญให้เรา เราก็จะมีเหรียญมาอัปเกรดบ้าน โอเค เมื่อเราถึงขั้นที่เราสามารถอัพ skill ได้แล้วตรงนี้ครับผม เราก็รี skill เพื่อเอามาอัพ skill ให้เราสามารถรับเงินได้มากขึ้นในรอบๆต่อๆไปนะครับผม เราต้องเล่นแบบนี้วนไปเรื่อยๆ เก็บ skill แล้วก็รี skill เพื่อมาอัปเกรดบ้านแล้วก็อัปเกรดนี่ครับมันจะมีในส่วนของอัปเกรดบ้านแล้วก็อัปเกรดระดับชั้น พอเราปลดล็อกทำให้เราได้เงินมากขึ้น สิ่งต่างๆ มากขึ้นแล้วเราก็นี่ครับจะมีพลโล่เห็นไหมปลดล็อกไปเรื่อยๆทำให้เราฟาร์มเงินหรือว่าตีหิ่งห้อย เก็บเหรียญได้มากขึ้นครับผมมันต้องวน loop นะครับผมเราเล่นไปปุ๊บไกลๆไม่ว่าจะไกลแค่ไหนเราอัพ skill ได้เราก็ต้องรีนะครับผมเนี่ยสมมติพี่จะเอา skill นี้ 8,000 พี่ก็ต้องเก็บให้ได้ 8,000 แล้วก็มารี ตอนนี้พี่สะสมอยู่ 2 จากการกับอัพครั้งที่แล้ว ตอนนี้มี 3,700 โอเค เกม Tap Ninja เป็นไงบ้างครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะเล่นนี่ครับเราก็ตีมันจะมีนี่ครับคูณ12คือเราตีไม่พลาดเลยนะมันก็จะคูณเต็ม แล้วก็จะมีหิ่งห้อยซากุระนี่รู้สึกว่ามันเพิ่งมาอัปเดตนี้นะครับผมเพราะว่า พี่เล่นมาตั้งนานไม่เคยเจอดอกซากุระหรือว่าพี่วิ่งมาไกลมันเลยเจอโอเคก็ตีไปเรื่อยๆครับผมสามารถกด E เพื่อตี auto ได้นี่ครับผม เวลามันก็จะนับถอยหลังเรากดยกเลิก ในมือถือก็เล่นเหมือนกันเลยนะครับผมนี่ปึ๊บยิงหิ่งห้อยนี่เราก็จะได้เหรียญจำนวนมหาศาลเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนภาษาได้ทางนี้เลยนะครับนี่จะเป็นรูปธงชาติ เลือกภาษาในเกมได้เลยครับผมแล้วก็มีหน่วยเงิน รู้สึกว่านี่ครับผมเราสามารถเลือกหน่วยเงินตรงนี้ได้ว่าจะให้เป็นแบบไหนแล้วก็จะมีตัวละคร เขียนบอกวิธีได้อยู่แล้วเห็นไหมพอเราชนปุ๊บคูณมันก็จะลดลงนะครับผม หน่วยเงินเดี๋ยวพี่ก็จะปลดเจ้าตัวนี้ได้แล้วนะอีกนิดเดียวเพราะว่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของความท้าทายที่พี่บอกให้ดูกันชึบนี่ครับผมความท้าทายพี่ก็จะเล่นปุ๊บ การเล่นก็ง่ายๆครับเราเห็น monster ใช่ไหมอยู่ข้างหน้าเราก็กดตีเลย ตีไม่ให้มันพลาดนะครับผม เพราะถ้าพลาดปุ๊บมันจะมี cooldown ในการตี ทำให้เราเดินชนแล้วเราก็จะไม่ได้3ดาวนี่นะครับ เราก็ตี กดคลิกกดจิ้มให้ทันครับผมเพื่อไม่ให้มันตีพลาดเนี่ยปุ๊บนี่เราก็จะได้3ดาวแล้วก็ได้เงินมาด้วยครับเล่นไม่ยากครับผมเห็นไหมเราก็ได้เหรียญอัมพันธ์ เราก็กดไปเห็นไหมนี่ผ่านแล้ว อันนี้พี่ up skill มานะทำให้ได้ดาวได้กุญแจเพิ่มอีกวันละ1ดอกแล้วก็ cooldown ตรงนี้ก็รับได้วันละ1ครั้งนะครับผมอันนี้ โอเคเดี๋ยวพี่กำลังเก็บเหรียญอันพันเพื่อซื้อ700ขาดอีกนิดหน่อยคืนนี้ก็น่าจะได้แล้วเจ้าตัวนี้700สำหรับเหรียญอัมพันนะครับผมเป็นไงครับเกมนี้น่าเบื่อหรือเปล่าน้องๆลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมมีทั้งในมือถือแล้วก็ PC ก็เล่นด้วยนะครับเล่นด้วยกันได้นะผมแล้วก็อย่าลืมเชื่อมต่อ ID นะครับมันจะมีเขียนบอกอยู่ครับผมก็อย่าลืมกดไปเชื่อมต่อกันนะครับผมอันนี้รู้สึกว่าพี่จะเชื่อมต่อผ่าน Google นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็น Google แหละโอเคเป็นไงครับผม ชึบ มันก็จะเซฟอัตโนมัติเราก็ตีไปเรื่อยๆอันนี้เปลี่ยนภาษาเดี๋ยวพี่ก็จะรอพี่จะวิ่งไปเรื่อยๆ พี่จะหากองทัพซามูไรให้ได้เลย ว่ามันได้ level skill เยอะมาก พี่ก็จะอัพเป็นขั้นๆนะพี่ก็จะอัพอันนี้ก่อน ปึ๊บอัพให้เยอะๆเดี๋ยวพี่ก็จะรีให้ดูแล้วกันโอเคตอนนี้พี่มี 4,000 กับ 2,000 เป็น 6,000 แต่มันยังสร้างไม่ได้นะเดี๋ยวพี่จะรีก็กดอย่างนี้เลย กดปึ๊บปึ๊บนี่ครับมันก็จะรีกลับมาเริ่มต้นใหม่เห็นไหม เริ่มต้นใหม่โดยที่เรายังไม่ได้อัพอะไรเลยเห็นไหมเนี่ยปึ๊บเราก็จะวิ่งช้าอันนี้มีคูณ8ซึ่งเมื่อกี้มันเป็นคูณ12ใช่ไหมนี่ครับผมเราก็ตีไปเป็นไงครับผม น่าเล่นหรือเปล่านี่เราก็จะมีเห็นไหมอัพ skill ระดับขั้นมันก็จะบอกเป็นภาษาไทยเลยง่ายๆเนี่ยพี่ก็ตีจึงเดี๋ยวพี่จะอัพอันนี้ก่อนเพื่อให้ตังค์มันวิ่งอัตโนมัติ โอเคพี่ไปเลือกที่คูณ25เลยนะเพราะว่าพี่จะอัพไปที่ขั้น25เลยมันจะได้ไวใครจะเลือกคูณ1คูณ10คูณ25หรือว่าเป็น max ก็คือเรามีตังค์เท่าไหร่ก็อัพได้เลยเนี่ยพี่ก็จะวิ่งปุ๊บตังค์มันก็จะเพิ่มเร็วมากพี่ก็กดอัพอัพอัพเดี๋ยวค่อยไปอัพ skill เราอัพในส่วนนี้ก่อนเพื่อจะได้ตังค์ที่ไวขึ้นเห็นไหมหน่วยมันก็จะเพิ่มเป็น M แล้วพี่ก็อัพต่อ ตียิ่งตียิ่งวิ่งเร็วขึ้นนี่อัพ เดี๋ยวเราจะไปอัพ skill แล้วอึ๊บนี่เราอัพตรงนี้ก่อน เพื่อให้ตังค์มันได้เยอะแล้วก็เราจะไปอัพ skill ให้ได้หลายขั้น โอเค เห็นไหมอันนี้มันเริ่มช้าแล้วเดี๋ยวเราไปอัพในส่วนของ skill ต่ออันนี้เลยอันนี้พี่ก็จะซื้อทั้งหมดเลยนี่ครับผม มันก็จะได้ความสามารถปึ๊บเราก็รอนี่ครับมันจะวิ่งเป็นหลัก B เลยไหมแป๊บเดียว ยิ่งเล่นไปไกลยิ่งฟาร์มเงินได้เยอะแล้วก็ของอัพก็ยิ่งเยอะตามไปด้วยนะครับผม <laughs> คุณจะอันนี้มันสามารถ save เพื่อข้ามแพลตฟอร์มได้นะครับผมคุณเล่นในคอมเสร็จปุ๊บแล้วคุณต้องออกไปข้างนอกแล้วก็เวลานั่งรถนานๆอะไรก็สามารถเปิดเกมนี้มาเล่นแบบชิลๆแก้เบื่อได้นะครับผมส่วนสำหรับเกมนี้ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับแล้ววัดความเบื่อ ใครเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ลบเกมทิ้งก็แสดงว่าคุณเป็นคนเบื่อง่ายนะครับผมสำหรับเกมนี้ใครเล่นได้นานก็วัดความเบื่อกันไปเลย ปึ๊บนี่แล้วก็ตีไม่มีอะไรมากครับผมเกมนี้เป็นไงแล้วนี่ก็อัพไปครับมีตังเพิ่มก็อัพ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 นี่พอมา หรือว่าใครจะตอนอัพก็ไปกด E เพื่อให้มันตีอัตโนมัตินะครับผมแล้วเราก็อัพเพื่อไม่ให้มันพลาดนี่เราก็ตีอัพอัพ อัพครับอัพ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 เป็นไงหิ่งห้อยมาตีหิ่งห้อยได้เหรียญจำนวนมหาศาลนี่เราปลดล็อกอันนี้ได้แล้วเราก็อัพไป ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 เป็นไง นี่นะมันจะลดพอเราไม่วิ่งพอเราตีมันก็จะเพิ่มเวลาปึ๊บเห็นนะเพิ่มเพิ่มเพิ่ม นี่พอตีปุ๊บเวลา auto มันก็จะเพิ่ม โอเคเรามาอัพ skill กันต่อ เรามาอัพ skill กันต่อปลึงปลึงนี่ตี มันจะมีปลดล็อกศัตรูด้วยนะเป็นพลหอกในขั้นต่อไปถ้าเราอัพเสร็จแล้วก็จะมีพลโล่ และอนาคตพี่ว่าน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะครับผมเพราะว่าวันนี้ก็อัปเดต ไปแล้วอัปเดตกิจกรรมมาให้เราเล่นกัน เกมสายชิลๆเล่นเพลินๆ สำหรับใครที่อยากหาเกมเล่นฆ่าเวลาก็จัดไปเลยครับเกมนี้ Tap Ninja เป็นไงกันบ้างใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมกด ติดตามกันเยอะๆนะครับใครลืมก็อย่าลืมไปกดให้ด้วยนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โชคดีครับผม